สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาด Cameraman กันนะครับ หรือก็คือมนุษย์หัวกล้องวงจรปิดนั่นเองครับนี่แล้วก็ขึ้นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ก่อนเลยนะครับมันจะเป็นกล้องนะครับนี่ไปดูกล้องวงจรปิดรุ่นเก่าเลยนะครับแบบนี้เลยนี่อารมณ์นี่ก็เหมือนปีกหมวกนะครับแต่ลักษณะก็จะดูคล้ายๆเหมือนวาดบ้านเลยนะครับ <laughs> นี่กระจก ใสๆนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น หัวกล้องครับนี่ สุดยอด เติมฐานแบตเตอรี่ไป นี่ประมาณนี้ครับนี่เราก็ได้หัวแล้วของ Cameraman <laughs> ประมาณนี้เลยเติมสายก็เติมไปครับหลังจากนี้นี่คือ anatomy อนาถานะครับเราก็ร่างโครงไปเป็นปกติแล้วเพราะนี่คือร่างคนนะครับ แบบนี้เลย ส่วนที่ผมว่าตัวนี้นี่คือไม่ใช่ Cameraman ธรรมดานะครับมันคือ Cameraman ที่ผิดปกตินะครับ <laughs> ปกตินะ Cameraman ก็จะไม่ค่อยมีพลังการต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้นี่พิเศษนะครับเป็น Cameraman ที่ไม่เคยกลัวใครนะครับจนได้รับฉายาว่า Fearless Cameraman นะครับ <laughs> หรือคนไทยมักจะชอบเรียกว่าไอ้นี่ก็คือคิริโตะนะครับ <laughs> คิริโตะก็รู้สึกว่าจะมาจากเรื่อง Sword Art Online นะครับลักษณะท่าทาง เห็นเขาว่าถือดาบคู่นะครับ แต่สำหรับตัวนี้ไม่ได้ถือดาบคู่นะครับ <laughs> แล้วนี่ก็คือ ชุดสูทนะครับนี่ผมก็ให้มันผิวสวยเลยนะครับ แบบนี้เลย มันจะเป็นเสื้อสูทตัวยาวๆเลยครับผมวาดไปนี่คือปกคอเสื้อนะครับ นี่ประมาณนี้แต่ตรงนี้นี่คือสายนะครับ เป็นสายเป็นตัวยึด หรือพูดง่ายคือเป็นคอก็ได้ <laughs> นี่คือปกนะครับแล้วก็มีเน็กไท นี่ผมก็วาดยาวๆลงมาเลยครับนี่ให้มันปลิวอย่างเท่ โอ้โหแค่เห็นก็โคตรเท่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นเสื้อข้างในนะครับ แบบนี้นี่ลากขีดลงมาครับแล้วก็แยกนิดนึง มันก็เหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตข้างในนะครับมีกระดุมสักหน่อย จากนั้นเราก็ เติมแขนครับ ไหล่ก็อกผายไหล่ผึ่งนะครับ คือ Cameraman ตัวนี้นี่คือเขาบอกว่าต้องบอกว่ากล้าหาญมากนะครับ สู้แบบลุยเดี่ยวเลยครับไม่ต้องรอพรรคพวกครับ มีศัตรูตัวไหนก็พุ่งเข้าใส่นะครับ ไม่คิดชีวิตเลยถือว่าตัวนี้นี่ต้องเรียกว่าโคตรจะกล้าหาญนะครับ มีเอกลักษณ์เด่นเฉพาะตัวเลย นี่เสื้อสูทก็แขนยาวครับประมาณนี้ นี่ แล้วก็เติมมือไป มือก็ง่ายๆเลยนะครับ นิ้วโป้งนี่ ก็ค่อยลากไปแบบนี้ครับ แต่มือนี่มันจะจับอาวุธนะครับ นี่ผมวาดอาวุธนะครับ อาวุธมันไม่ใช่ดาบสองมือหรืออะไรทั้งสิ้นครับ แต่เป็นที่ปั๊มส้วมนะครับ <laughs> บอกได้เลยว่าถืออะไรไม่ถือถืออันนี้เท่กว่านะครับ <laughs> นี่ก็วาดกลมๆประมาณนี้แล้ว อันนี้ตัวปั๊มนะครับ ก็โค้งๆหน่อยแบบนี้ ประมาณนี้ พยายามจะโค้งให้มันแบบเป็นรูปวงรีนะครับ นี่เอาเป็นวงรีครับ อันนี้มันกลมไป ประมาณนี้ครับกำลังสวย โอเค นี่ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ วาดแขนก่อน เปิดไปนี่ เวลายับเราก็ ดูตามข้อพับนะครับ แล้วก็ขีดขีดเอานะครับ ลองยับดูนะครับ ยับมั่วเลย นี่ตรงนี้คือกระเป๋า เป็นการเติม detail ให้กับเสื้อสูทเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้มันจะดูไม่ล้นๆ แล้วก็มือก็จับ นี่มือก็จะถืออาวุธนะครับ อย่างเท่ พอจัดทรงได้แล้วก็ถืออาวุธเลยครับ นี่เป็นที่ปั๊มส้วมจัดไป โอ้โห ยิ่งว่านี่ผมก็ไม่อยากนึกภาพเลยนะครับ <laughs> นี่ ปึ๊บโอ้โหแม่งเท่ครับตัวนี้ แล้วเราก็วาดกางเกงครับ นี่คือกางเกง ปึ๊บนี่ผมยืนท่าอย่างเท่เลยครับ สมแล้วนี่ที่จะเป็น กล้องวงจรปิดที่ไม่เคยกลัวใครนะครับ <laughs> นี่คือรองเท้าครับ รองเท้าก็ง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ รายละเอียดไม่จำเป็นต้องมีมากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวพวกนี้นี่จะสีดำนะครับ เป็นคล้ายๆเหมือน Men in Black เลย นี่รองเท้า โอ้โห อย่างเฟี้ยว นี่อย่างเงี้ยแหละ โอเค ยืนท่าอย่างเท่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสื้อสูทก็ พยายามโค้งๆให้สวยๆหน่อยนะครับ นี่พยายามจัดทรง นี่มุมนี้ดีกว่าอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่เรานี่มีรอยผ่าให้ด้วยครับเพื่อความเท่ <laughs> หรือผ่าอย่างนี้ก็ทำให้เราประหยัดสีลดลงไปได้ในตัวด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องระบายเยอะ มาต่อไปผมก็จะติดไอพ่นข้างหลังให้เลยครับนี่ไอพ่นก็วาดอย่างนี้เลยครับง่ายๆขีดๆไป ตัวนี้นี่ก็บอกได้เลยนะครับว่ามันเหาะกลางอากาศได้นั่นเองครับ สามารถกระโดดสูงกระโดดไกลได้เพราะมีไอพ่นนี่เองนี่ ผมเติมเรดาร์ให้หน่อย เพื่อความฟิน <laughs> มีเสาอากาศเติมสายหน่อยครับ นี่โอ้โห สมจริงโคตร <laughs> ตรงนี้ผมลืม ต้องมี detail หน่อยครับ มีปกเสื้อนอก โอ้โห นี่พอเติมรายละเอียดเข้าไปนี่ดูหล่อผิดหูผิดตาครับ โอ้โห นี่ ดูไปนี่คิริโตะคาเมล่าแมนก็เท่นะเนี่ย โอ้โหจ้าบ ก่อนจะสดต้องเติมแสงสีฟ้า blue glass ก่อน ที่ปั๊มอุนจิ อ่อยด้วย brown ใช้ light ochre ผสมคลุกเคล้าหมักเข้าด้วยกันให้ลงตัว พูดแล้วก็จะอ้วกเว้ย ท่อดูดกาก สาด hot pink ให้ทั่ว กวนเฉดเงาด้วย red สีจะได้สด ตดจะได้ไม่เหม็น เว้นไฮไลท์ขาวประหยัดสี แล้วระบาย warm gray แบบไม่ต้องกลัวเปลืองสี เสริม moss green ให้ทั่ว ไม่ต้องกลัวเมื่อย แต่งสีดำปิดท้ายให้เท่ ไม่กลัวเลอะเละเทะ เพราะระบายนานปวดหลังซะมากกว่า สั้นๆ แม่งเท่